สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนทำ
ครับสวัสดีครับ วันนี้ลุงจรจะมาสอน
ซี่โครงหมู
หมักซี่โครงหมูนะครับสำหรับไว้ทำซี่โครงหมูย่างบาร์บีคิวนะครับ
ส่วนผสมมีอะไรเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยหมักซี่โครงหมูทำบาร์บีคิวนะครับที่หลายๆคนชื่นชอบ
เราก็จะหมักซี่โครงหมูไว้ประมาณสัก 1 คืนนะครับหรือว่าดองไว้นั่นแหละครับ
แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะทำซี่โครง หมูนี่เราต้องหมักไว้ก่อนนะครับคือ
ลุงจรก็จะมาสอนว่าวิธีการหมัก
แล้วเราจะมาดูส่วนผสมกันนะครับ
มีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ
มีอะไรบ้าง ซี่โครงหมู3 โล
เอามาเริ่มกันเลยนะครับ
มีหอมใหญ่
เราเลือก
มีโรสแมรี่
เนื้อซี่โครงหมูที่มัน มีเนื้อติดเยอะๆหน่อยนะครับ
กระเทียม ก่อนอื่นเราก็จะมาผสมน้ำให้มันเข้ากันก่อนให้มันเข้ากันก่อน
เครื่องเทศแล้วก็มีหอมใหญ่ กระเทียมโรสแมรี่และก็ใบ bay leaf ใบกระวานนะครับ แล้วก็เอาน้ำเปล่าน้ำเย็นนะครับ ประมาณ3 ลิตรนะครับ ใส่น้ำส้ม2ถ้วยตวงนะครับ ใส่เกลือประมาณ
ดูนะครับ
3-4 ช้อนโต๊ะนะครับใส่น้ำส้มไปด้วยนะครับน้ำส้ม white wine vinegar นะครับ ใส่ไป ครับ แล้วเราก็จะหั่นซี่โครงหมูใส่ไปด้วยนะครับ ใส่พริกไทยดำนะครับ เราก็จะหมักอย่างนี้ไว้นะครับ ไว้คืนนึงนะครับ เราก็ค่อยจะเอาไป อบหรือว่าไปต้มก็ได้นะครับ ให้มันเปื่อยๆก่อนที่เราจะไปทำ ซอสบาร์บีคิวนะครับ นี่คือวิธีขั้นตอนการดองก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามดูคลิปถัดไปนะครับลุงจรจะสอนวิธีการอบและก็ทำซอสบาร์บีคิวด้วยนะครับ
เราจะอบทั้งเส้นเลยก็ได้นะครับ
สูตรนี้ใช้ได้กับหลายๆอย่างนะครับ
ก็ชกไปเลย
นี่ถ้าเราไป
อันนี้เราจะทำเป็นพอชั่นเนาะ
อบเป็นแบบว่าบุฟเฟ่ต์แล้วก็อบทั้งแท่งเลยนะครับ เราไม่ต้องมาหั่นเหมือนเชฟนะครับ แช่ไปใน hot dish สแตนเลสนะครับ แล้วก็ แช่ไปคืนหนึ่งนี่เชฟหั่นเป็นที่เป็นที่นะครับสำหรับขาย ในร้านอาหารที่ว่า portion หนึ่งก็ประมาณ350 กรัมนะครับ ที่หนึ่ง ใครยังไม่มีก็หัดทำไปนะครับ
แช่ไว้อย่างนี้
สูตรเด็ดเลย
เปื่อย แล้วก็ราดซอสบาร์บีคิว
หมักไว้สำหรับในคืนหนึ่งนะครับหรือว่า overnight ครับ
นี่เราได้ขั้นตอน เพื่อนจะได้ไปใช้
ชอบก็เอาไปทำทานนะครับ นี่หมักแล้วเดี๋ยวไปเก็บไว้ตู้เย็นหนึ่งคืนหนึ่งนะครับลุงจรสอนทำนะครับ สวัสดีครับ